การดำเนินงานประกอบการนำเสนอขอการรับพิจารณาเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ปีการศึกษา 2566 นางสาวศรีผาบุญกว้าง ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านผาสุก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 พอเพียง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนอยู่ในความพอเพียง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรส่วนรวมอย่างประหยัดและคุ้มค่า เป็นแบบอย่างที่ดีดำเนินชีวิตตามหลักความพอเพียง ให้ความรู้นักเรียน การนำสิ่งของวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น ยึดหลักการทำงานที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อทุกๆคน ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีระเบียบวินัยในตนเอง ไม่เคยผิดวินัยข้าราชการครู กตัญญู ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความกตัญญู ดูแลบิดามารดาและผู้มีพระคุณ ตามกำลังความสามารถ มีความจงรักภักดีต่อชาติ และพระมหากษัตริย์ เลื่อมใสในศาสนา มุ่งเน้นและเป็นแบบอย่างให้แก่นักเรียน เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่น ซื่อสัตย์สุจริต ข้าพเจ้าปฏิบัติตนรักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อตนเอง ยึดหลักในการนำศีลห้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต คำนึงถึงความถูกต้อง มีความเสียสละ รักษาคำพูด ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความซื่อตรง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จริงใจ น่าเชื่อถือ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่เอื้อประโยชน์ต่อญาติพี่น้อง หรือผู้ใกล้ชิดคุ้นเคย ความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าแต่งกายถูกต้องตามระเบียบและสุภาพเรียบร้อย ยึดมั่นในคุณธรรม ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตามระเบียบสถานศึกษา ตรงเวลาในการปฏิบัติงาน นำกิจกรรมไม้กวาดวิเศษ ใช้ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน อุดมการณ์คุณธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ตรงต่อเวลา มาทำงานตรงเวลา ช่วยเหลืองานขององค์กร ชุมชน และสังคม อบรมนักเรียนให้มีคุณธรรม เอาใจใส่ต่องานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการและนักเรียนอยู่เสมอ